ถุงทองสามสีมาส่ง FC เข้านอนนะครับ นอนที่ใครที่เราแล้วนะครับ อากาศร้อนมาก ร้อนมากๆนะคะ มันอบอ้าวแบบรอฝนแบบฝนตกก็จริงแต่ก็ยังอบอ้าวอีก ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมไม่มีความชื้นความเย็นอะไรเลยนะคะ วันนี้เมื่อวานนี้เหนื่อยมากถึงมากที่สุด ไปย้ายของนะคะ จากห้องเรียนอาคารไม้เก่าๆไปอยู่อาคารปูนนะคะ เพราะว่าห้องที่นุกสอนมันเป็นอาคารไม้แล้วก็มันเก่ามากแล้ว แล้วผู้ใหญ่สั่งให้ย้ายไปสอน ให้ย้ายห้องไปอยู่อาคารปูน เหนื่อยมากขนของแบบ <laughs> จนแบบเจ็บตัวปวดแขนเมื่อยขาไปหมดก็ แต่ก็โอเคนะคะ เหนื่อยก็งานมันก็เดินมันก็ได้งานก็ไม่เป็นไรก็ภูมิใจก็หายเหนื่อยได้นะคะ วันที่ 17 ก็จะเป็นเปิดเทอมอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ชีวิตก็จะต้องเร่งรีบขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง จากเคยตื่น6โมงสบายๆก็อาจจะต้องเร่งขึ้นมาตื่นตี 5อะไรอย่างเงี้ยตี 5นิดๆอะไรอย่างเงี้ย รีบมาจัดการกับ2ตัวนี้ให้เรียบร้อย ทุกอย่างในบ้านเรียบร้อยก็ต้องรีบไปโรงเรียนแต่เช้าให้ทันนะคะ ไปแต่เช้ารอรับนักเรียนมาโรงเรียนนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปเยอะๆนะคะ ถึงจะมีคนดูน้อยก็จะทำนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้นุกแล้วก็ลูกๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เมตตาทุกด้านทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เมตตานุกกับลูกๆนะคะ แม่นาแม่เกียงแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ก็นุกก็ดีใจค่ะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ